โอมือโชเปอร์สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่วงฤดูฝนพี่ก็จะได้เห็นแกงเมนูเห็ดบ่อยๆแต่เบื่อกันหรือยังคะหนูกับฟีฟ่ายังไม่เบื่อเพราะชอบมากๆค่ะช่วงนี้ฝนตกบ่อยบรรยากาศชุ่มฉ่ำมากๆหนูกับฟีฟ่าโชคดีวันนี้ได้เห็ดมาด้วยชนิดนี้ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่ากือโถปรีนะคะนี้หนูจะเอามาแกงกับผักกูด
เมื่อ พี่ ว่า ส่วน ช่วง ส่วน เห็ด วัน
แต่ก่อนอื่นหนูกับฟีฟ่าต้องช่วยกันล้างก่อนค่ะบอกว่าขั้นตอนนี้ใช้เวลานานมากๆเพราะกว่าจะล้างสะอาดไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะสำหรับเห็ดและผักกูดก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะฟีฟ่าก่อไฟตั้งหม้อเรียบร้อยน้ำเริ่มร้อนเราก็จะใส่เห็ดลงไปเลยนะคะเยอะหน่อยเพราะจะเอามาตำน้ำพริกด้วยค่ะผักกูดก็พร้อมแล้วระหว่างนี้ฟีฟ่าก็จะมาตำเครื่องปรุงนะคะสุกแล้วหนูเอามาตักใส่จานนี้หนูจะเอาให้ฟีฟ่าตำน้ำพริกเห็ดนะคะลงไปในครกร้อนๆแบบนี้น่ากินสุดๆในหม้อของเราก็ใส่ผักกูดลงไปเลยค่ะด้วยปรุงรสชาติใส่พริกเกลือผงนัวสุดท้ายคือตะไคร้ต้นนะคะให้น่ากินวันนี้หนูใส่วุ้นเส้นไปด้วยค่ะไปคนมาอีกสักหน่อยพริกเห็ดของฟีฟ่าก็ใกล้จะได้แล้วนะคะเมนูในหม้อก็คือหอมสุดๆพริกเห็ดได้แล้วแกงก็สุกเหมือนกันยกลงมาจากเตาเลยค่ะฟีฟ่าก็ไม่รอช้าตอนนี้ตักข้าวใส่ขันโตกรอเรียบร้อยมาแล้วนะคะสำหรับเมนูของเราในวันนี้ไม่รู้ว่าพี่ๆจะให้หนูผ่านไหมอยากจะบอกว่าหนูกับฟีฟ่าตั้งใจทำกันสุดฝีมือเลยค่ะถูกใจพี่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกหนูด้วยนะคะบ๊ายบาย
จะ เพราะ สำ ฟี พอ ใส่ ผัก ระ เห็ด อัน เท ส่วน ต่อ เพื่อ คน ส่วนน้ำ ส่วน น้ำ ส่วน ได้ ไม่ แต่ ถ้า